แล้วก็มาทบทวนความฝันกันอีกนิดหนึ่งก็คือน้องสาเนี่ยน้องสากับพี่เจตเนี่ยนะก็นั่งคุยกันอยู่บนบ้านบ้านเลขที่129หมู่7อยู่ที่ระยองไอ้ตรงนั้นเป็นรีสอร์ทชื่อว่ารีสอร์ททรัพย์สมแสง ในฝันก็คือเรื่องจริงในฝันก็จริงอะแล้ว ของจริงก็คือก็มีจริงอะเนาะแต่ ในความจริงอะ ในฝันของเขาอะมีเสือแต่ของจริงอะที่บ้านอะมีแต่หมา ในฝันก็คือว่าหลังจากที่คุยกันแล้วเนี่ยก็บอกว่าให้พี่เจตเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านนะตอนส่งตัวเข้าหอเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านนะแล้วมาเลือกเอาเลยว่าจะเอาห้องไหนนะแล้วสาก็กระโดดมากระโดดข้างล่างบันไดอะน้องสาเนี่ยไม่เคยคิดจะแบบเดินตามบันได เข้าตามตรอกออกตามประตูไม่อะน้องสากระโดดลงมา มาเจอเอากรงเสือเสือก็หน้าตาดุนะเพราะว่าเป็นเสือโคร่งแต่ทีนี้ตรงขาหน้าขาของ เสือโคร่งนั้นน่ะแล้วก็บนหัวเนี่ยน้องสาก็เห็นเป็นสีเหลืองสวยงามก็เลยแปลกๆก็เลยเอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยเนาะ เอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยก็มาถ่ายรูปรู้สึกว่าโทรศัพท์ของน้องสาจะลงท้ายด้วย159นะลงท้ายด้วย159แล้วพอถ่ายรูปเสร็จก็ไอ้ที่เคยเห็นเป็นเสือโคร่งอ่ะไม่ใช่เป็นเสือโคร่งซะแล้วมาเป็นเสือเหลืองเสือสวยเหลืองทองแต่ทีนี้เสือตัวนั้นอ่ะก็ วนวนวนทำให้น้องสากลัวตกใจกลัวแต่ไม่เป็นไร ก็พอดีเห็นมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาเดินมาเขาบอกเขาเดินมาหยุดที่หัวเสือแล้วก็มาลูบลูบลูบหัวนะแบบทำให้เสือเนี่ยเชื่องลง แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่ามันไม่กัดหรอกไอ้ที่ผมมาเนี่ยผมกำลังมาเนี่ยนะผมมารับ เสือตัวเนี้ยไปพิจิตรแล้วผมก็เอายีราฟเนี่ยมาแลกนะแต่ทีนี้น้องสาเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าไอ้ยีราฟตัวนั้นน่ะอยู่ตรงไหนแต่ก็เห็นรถ6ล้อเนี่ยขับมาจอดนะ แล้วน้องสาก็ออกจากตรงที่คุยกันกับผู้ชายที่มีเสือตรงนั้น ก็เดินมาอีกบ้านนึงก็มาสวนทางกับ สามีชื่อออส ก็ไม่ได้คุยอะไรกันหรอกสวนทางกับสามีทีนี้ก็ไปเจอน้องแสนรักน้องแสนรักก็รู้จักกันนะแล้วน้องอ่ะก็เห็นอุ้ยตายละน้องเนี่ยใส่ชุดแสกแบบ เหมือนแบบใส เหมือนพลาสติกมองทะลุไปถึงโน่นบิกินี่น้องสาก็เลยบอกว่าเอ้ย แสนรักชุดเธอน่ะบางนะบางมากเลยนะน้องสา น้องแสนรักตกใจสิก็ตกใจก็เลยพูดว่าอ้าว ตายละ ถ้าอย่างนั้นนะพี่ออสก็เห็นหมดเลยสิโถมีนาล่ะพี่ออสถึงได้ออกไปนะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะหนูขอไปเปลี่ยนชุดใหม่นะเดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ น้องแสนรักแบบว่านอนสอนง่ายนะคะใส่ซื่อนะคะความฝันก็มีแค่นั้นเราก็จบแค่นั้นนะคะต่อไปจะเป็นการตีความฝันละ การตีความฝันในเรื่องนี้ก็หมายถึงว่าตอนที่เป็นเสือโคร่งน่ะ ตอนแรกเราก็เอ๊ะทำไมเป็นเสือโคร่งคือจริงๆเวลาน้องเล่าให้ความฝันให้ฟังนะน้องบางทีพูดไม่หมดพอพูดไม่หมดแล้วความฝันบางทีแปลความมันก็จะไม่ถูกอ่ะ พอตอนหลังน้องก็บอกว่าเป็นเสือโคร่งนะพอเป็นเสือโคร่งปุ๊บแล้วมาเล่าต่ออีกว่า คือน้องคนชื่อเจษฎาวุฒิเนี่ยน้องเจตเนี่ยที่นั่งคุยกันเนี่ยเขากำลังจะแต่งงานเขาจะมั่นหมายกันวันที่8 กุมภาที่จะถึงเนี่ยอ้าวมาเล่าความฝันแบบเล่าไม่หมดพอเล่าไม่หมดปุ๊บมันก็จะทำให้มองภาพผิดต้องผิดแน่นอน ผิดแต่ทีนี้พอเห็นเสือ อย่างเป็นเสือโคร่งปุ๊บแล้วทีนี้มันเกี่ยวกับความรักอ้าว เกี่ยวกับความรักมันเดือนกุมภาพันธ์น่ะแล้วน้องเจษฎาวุฒิเนี่ยก็กำลังจะมั่นหมายก็เลยถามว่าจะมั่นหมายกับใครเหรอ ได้ความมาว่าน้องจะมั่นหมายกับน้องอรวรรณอ้าวน้องเจษฎาวุฒิกับน้องอรวรรณจะมั่นหมายกันวันที่8นะแต่วันแต่งงานเนี่ยไม่รู้ยังไม่รู้แต่วันที่8 กุมภาเนี่ยแน่นอนอ้าวตายละมาเล่าตอนหลังคือ การเล่าความฝันเนี่ยถ้าเล่าไม่หมดมันก็แปลความผิดทีนี้เราก็รู้แล้วว่า งานเนี้ยน้องอรวรรณกับน้องวุฒิเนี่ยจะมั่นหมายกันก็ต้องเกี่ยวกับความรักความรักมันก็ต้องเป็นสีชมพูแล้วทีนี้นางพญาเสือโคร่ง เป็นดอกไม้ที่สีชมพู นะนางพญาเสือโคร่งเนี่ยที่อยู่ในกรงเนี่ย จริงถ้าไม่บอกว่าเรื่องของ ตอนแรกที่บอกว่าจะมั่นหมายเนี่ยมันมองแทบไม่ออกนะแต่ทีนี้เราก็คิดไปอย่างนี้ว่า ช่วงนี้มันจะเกี่ยวกับวันแห่งความรักอ่ะสงสัยจะเป็นนางพญาเสือโคร่งจริงๆถ้าน้องไม่เล่าให้ฟังว่า น้องเจดกับน้องอรวรรณจะมั่นกันเนี่ยดร.แต๋วก็รู้เพราะว่าดร.แต๋วก็จะรู้เลยว่าถ้าเสือโคร่งเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงนางพญาเสือโคร่งอยู่แล้ว เรารู้ แต่ถ้าสมมุติว่าเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้ว พอนางพญาเสือโคร่งตัวเนี้ยเป็นสีชมพูแล้วทำไมถึงเป็นสีเหลืองตอนแรกเราก็เลยคิดว่าอ๋อหรือว่าจะเป็นสวนสัตว์ดุสิตสวนสัตว์ดุสิตเพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยพิจิตรฉันจะเอาไปอยู่ที่พิจิตรเนี่ยพิจิตรมันพอไปสืบค้นอ้าวพญาเสือเขาเรียกว่าพระเจ้าเสือเนี่ยเป็น ท่านน่ะเกิดที่จังหวัดพิจิตรท่านเกิดจังหวัดพิจิตรถ้าอย่างนั้นน่ะเสือโคร่งที่จะไปพิจิตรอ้าวก็ใช่สิเพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความดุร้ายความดุร้ายแล้วความโหดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พระเจ้าเสืออ้าวเป็นเรื่องของความดุร้ายเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเสือโคร่งเนี่ยจะต้องดุร้ายเราก็เลยไปดูว่าเฮ้ยที่พิจิตรอ้าวมีจริงๆมีเป็นต้นพระองค์พระเจ้าเสือเนี่ย ท่านเกิดที่พิจิตรท่านก็ไป บูรณะวัดไปสร้างวัดโพประทับช้างโพประทับช้าง ช้างก็เป็นสัตว์ใช่ไหมโพก็คือโพธิสัตว์มันจะต้องเกี่ยวกับศาสนาแน่นอนแล้วทีนี้วันที่16เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันมาฆบูชาก็เลยมันจะต้องเกี่ยวกับวันแห่งความรักคือวันที่14มันก็ใกล้กับวันที่16เอ๊ะหรือจะอะไรยังไงตอนแรกเรื่องของความโหดร้ายถ้าสมมุติเป็นสวนสัตว์ดุสิตแล้วทำไมเราถึงรู้ว่าจะเป็นสวนสัตว์ดุสิตก็เป็นเพราะว่ามันมีการแลกเห็นผู้ชายคนนี้บอกว่าฉันเอายีราฟเนี่ยมาแลกกันการแลกกันเนี่ยหมายความว่า สลับคือมาแลกกันสลับกันก็คือสวนกันสวนกันเนาะแล้วก็เหมือนกับไอ้ตรงที่ตอนที่ออสน้องออสกับ น้องสาเนี่ย ไปเจอกันอีตรงบ้านนั้นอ่ะเขาเรียกว่าสวนทางกันสวนทางก็ มันจะต้องแปลไปถึงเรื่องของสวนแน่นอนเรื่องของสวนแน่นอนก็เลยอ๋อ ถ้าไปพิจิตรมันก็ต้องมีสวนสัตว์มันจะมีสวนนกกระจอกเทศของเสนัน ท่านเสนันน่ะท่านเป็น นักการเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิจิตรนะแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งประเทศนะคะท่านเสนันนะคะท่านก็รู้จักกันดีเนาะพอไปดูอ้าวท่านเสนันเนี่ยท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2556ท่านเสนันเนี่ยท่านเสียชีวิตวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2556ก็ได้เลข 56 และได้วันที่ 15แหละวันที่ 15 ก็ใกล้กับวันที่ 14 ใกล้กับวันที่ 16พอได้แล้วปุ๊บ เกิดแล้วทีนี้ แล้วเราก็ไปดูว่าเฮ้ยนางพญาเสือโคร่งโอ้ตะเบบูย่า ตะเบบูย่าเนี่ย ก็หมายถึงว่าเสือโคร่งเนี่ยมีทั้งแบบ เป็นทั้งสีชมพูเขาเรียกว่าชมพูพันทิพย์นะพอชมพูพันทิพย์แล้วก็มีทั้งสีเหลืองสีเหลืองนี่เป็นของ จังหวัด สุพรรณบุรีที่สุพรรณบุรีก็จะปลูก ต้นปีดียธรสีเหลืองเขาก็เรียกว่าตะเบบูย่า บางต้นก็บางคนก็เรียกตะเบบูย่าที่เป็น ดอกชมพูพันทิพย์บางคนก็เรียกตะเบบูย่าที่เป็นดอกปีสีเหลืองอะปีดียธร ต่างคนต่างก็เรียกไม่เหมือนกันและชักเริ่มไม่เหมือนกันและทีนี้บางคนก็เรียกชมพูพันทิพย์ว่านางพญาเสือโคร่งแล้วทีนี้ในฝันเนี่ยก็มีน้องแสนรักน้องแสนรักเนี่ยเขาโป่งเขาเรียกว่าใส่เสื้อผ้าโปร่งใสโปร่งแสงโปร่งอะไรอย่างเงี้ยเขาหมายถึงว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์ น้องเป็นคนใส่ซื่อบริสุทธิ์นะแล้วการใส่ซื่อบริสุทธิ์เนี่ยบ่งบอกถึงความรักทางพระพุทธศาสนาที่ ความรักของพระพุทธศาสนาที่แบบ บริสุทธิ์น่ะบริสุทธิ์เหมือนแบบตอนที่ เล่าให้ฟังเรื่องข่าวที่แล้วอะที่ยิงสลุดอะ เวลาเราไปค้าขายต่างชาติต่างประเทศน่ะเราก็จะต้องบรรจุดินปืนให้เต็มเพื่อป้องกันตัวเองป้องกันสินค้าแต่พอไปถึงเมืองของ ที่เราทำการค้าด้วยเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องยิงกระสุนยิงดินปืนนั้นอะออกให้หมดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เหมือนกัน กับที่น้องแสนรักเนี่ยในฝันเนี่ยใส่ชุดแสกแล้วก็หน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นโปร่งใสแบบเหมือนพลาสติกแล้วก็มองเห็นข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเด็กวัยใสประมาณนั้นนะคะ